ไงให้เขารักและชอบคุณ จะทำยังไงให้เขาคุยกับคุณนานๆนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะคะ มันเป็นเรื่องที่คนที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รักคุณมากและจะปรารถนาที่อยากจะคุยกับเขาอ่ะ แต่จะทำยังไงที่เขาจะคุยกับคุณนาน อันนี้เป็นปัญหากันอยู่ไหม อันนี้นะคะ บอกได้เลยสำหรับคนที่มีความรักและที่สำคัญคุณรักเขามาก คุณจะอยากคุยกับเขาอยู่ตลอดเวลา มีอะไรก็อยากจะคุยให้เขาฟัง มีอะไรก็อยากจะรายงาน อยากจะคุย อยากจะรายงาน อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะเล่าใดๆสู่ฟังตลอดเวลา แต่แฟนของคุณน่ะนะคะ แต่แฟนของคุณน่ะ ไม่ค่อยจะคุยกับคุณเลยนะ คุยคำตอบคำ เอ๊ะ มันยังไง สรุปแล้วเป็นแฟนกันหรือเปล่า สรุปแล้วเป็นแฟนกันหรือเปล่านะคะ รักกันบ้างไหมนะคะ ทำไมต้องคอยให้แต่แบบ ทำไมต้องคอยให้คุณคอยถามคอยไถ่ ทำไมเขาไม่ค่อยถามหนูเลยล่ะครูคาร่านะคะ จะทำยังไงดีฮะ เคล็ดลับตรงนี้ อยากได้เสน่ห์ตรงนี้นะคะ อยู่กับครูคาร่าก่อนนะจ๊ะ อยู่กับครูคาร่าก่อนเลยจ้า